วันนี้พี่จะมารีวิว รถ เป็นรถ มีรถ รถบัสแล้วก็มีรถบัสสามคัน แล้วก็มีรถบรรทุกหนึ่งคัน แล้วก็มี รถบันไดหนึ่งคัน มีเฮลิคอปเตอร์ มีเครื่องบิน ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้ มี กลวยสองอันแล้วก็มี เฮลิคอปเตอร์ เรามาเริ่มแกะกันเลย ซึ่งเดี๋ยวพี่จะประกอบให้ดู เดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาดีก่อน เราจะวางนี้เป็นแบบ แล้วก็เขาจะให้เรา ประกอบ เราประกอบก่อน ตอนนี้กำลังประกอบ ที่เฮลิคอป เตอร์อยู่ เฮลิคอปเตอร์เสร็จแล้วมันก็จะอย่างนี้นะ แล้วก็มา อันถัดไป จะเป็นอันนี้ อันนี้วางไว้ตรงไหน อันนี้น่าจะวางไว้อันนี้นะ วางไว้อันนี้เสร็จแล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาจะให้เราวางไว้ตรงเนี้ย ตรงนี้หลายๆแหละ แล้วก็เราสมมติเราวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็จะใช้กลวยเป็นสองอัน สองอัน แล้วก็ อีกอันหนึ่ง แล้ว แล้วก็มีใช้อันนี้ อันนี้วางไว้ตรง น่าจะวางไว้ตรงนี้นะ มีใช่ไหม
ได้หมดละค่ะ
ก็จะวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็พี่ก็จะเอาอันนี้มาวางไว้ตรง มามีอันนี้มันไม่มีอ่ะ แล้วมันก็จะวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็จะหาใช้อันนี้ น่าจะวางไว้ตรงนี้แน่นอน อืม อืม ก็จะวางไว้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ ก็จะแกะรถ อันนี้คือรถบัสสี เขียว สีเขียวอ่อน แล้วเราก็จะเอารถบัสไว้สามคันตรงนี้ ก็สมมติว่าเป็นที่จอดรถบัส นี่ดูรถบัส แล้วก็จะมีรถบันไดนี่ รถบันได รถบันไดก็จะวางไว้อยู่ตรงนี้นะ เฮลิคอปเตอร์ใหญ่ที่สุด วางไว้ข้างใน
มันใช่เฮลิคอปเตอร์เหรอลูก
เอ้ย เครื่องบิน
เครื่องบินเครื่องบินภาษาอังกฤษอะไรลูก
เฮเล
Air Air
แอร์อะไร
Airplane
Airplane
สะกดเป็น A
ไม่รู้
I R
A I R
P
P
L
L
A
A
N E
N E
airplane อีกทีสิคะ เด็กๆ
R P
A
A
I
I
R
R
P
P
L
L
A
A
N
N
D airplane ไหนทำซิเวลามันบินบินยังไงคะ
D airplane จริงแล้วมันต้องหดก่อน
อืม
มันก็แต่อันนี้เขาใช้ถ่ายเอา วางไว้ แล้วก็จะมาแกะ พี่แกะเฮลิคอปเตอร์แล้วนี่ เฮลิคอปเตอร์วางไว้ตรงไหน วางไว้ตรงนี้ดีกว่า เฮลิคอปเตอร์วางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีรถอะไรนะจำไม่ได้นะ
อืมก็บรรทุกไง
รถบรรทุกของ สามารถเปิดไปได้นะจ๊ะ อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ เราอย่าไปแกะอันนี้นะ เราห้ามใช้อันนี้เล่นเพราะว่ามันเป็นอะไรที่
มันเป็นถังน้ำมันไง
ถังน้ำมันวางไว้ตรงไหนอ่ะ วางไว้ตรงไหนอ่ะ ไม่ใช้ดีกว่า เรามาเริ่มเล่นเลย ก่อนอื่นพี่ก็จะเอากลวยมาวางไว้ที่ตรงจุดตรงนี้นะ ที่ หนูว่าต้องเรียงตรงไหนก็ได้แหละ เอาอย่างนี้หนูไม่ใช้นี้แล้วนะ หนูจะใช้เอาแบบ อันนี้หนีไป แล้วก็เราก็จะมาวางไว้กันเลย พี่จะเอากลวยวางไว้ตรงนี้นะ เอาก็พี่ขอดูหน่อย เอากลวยวางไว้ตรงนี้อีกที
ยังบ่นอยู่เลยตั้งแต่เช้าเลยปะเนี่ย
แล้วก็ใช้เครื่องบินวางนี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็รถบรรทุก เอ้ยรถบัสต่อแถวกันไว้ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรง นี้ นี่แล้วก็อันนี้น่าจะวางไว้อย่างนี้ เฮลิคอปเตอร์มามีมันไม่มีเฮลิคอปเตอร์ ไม่ มันไม่มีเฮลิคอปเตอร์อยู่ด้วยค่ะ เฮลิคอปเตอร์ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ เรามาลองเก็บกันดูไหม ลองเก็บแบบ เก็บไม่ใช่เก็บในกล่อง นะ นี่กลวยก็เก็บอย่างนี้ เหมือนกลวยทั่วไปแหละเนี่ย แล้วเรามาเล่นกันเลย มีเล่นยังไงอ่ะ อืมไปเร็วมาก แล้วก็จะมีอันนี้นะ จะเป็น
เราวิ่งทางนี้กันลูก
ฮะ
วิ่งทางนี้
เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวพี่จะให้ทายนะว่าอย่างเงี้ย แรงอะไร แรงอะไรนะทุกคันเลยนะพี่จะให้ทายถ้าพี่ถ่ายไปข้างหน้าแปลว่าแรงอะไรโอเคไหม
แรงอะไรล่ะคะลูก
ไม่บอกให้น้องถ่ายถ่าย
อะไรคะไหนโจทย์คืออะไรนะคะ
ให้น้องน้องทายว่า อันเนี้ยเอารถถอยไปข้างหลังกับไฟข้างหน้าอันไหนแรงดึงและแรงผลัก
อืม
ถ้าน้องถูกจะได้รับของรางวัลแต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร แล้วก็เรามาเล่นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นรถรถบันไดแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นรถอะไรนะ แต่ว่ารถพวกเนี้ย น่าจะเป็น อันนี้มันจะเป็น รถที่เขาใช้เอาขึ้นลงอ่ะ เนี่ยเดิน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 ขึ้นนะ นี่ แล้วก็จะมีรถบัส คันที่หนึ่ง คันที่ สอง คันที่สาม คันที่สามจะเป็นสีเขียวเรืองแสง คันที่ สี่ แล้ว พี่ พี่อยากต่ออย่างเนี้ย ต่ออย่างนี้เสร็จแล้วพี่ก็จะหาที่มันดับคู่กันมาวางไว้พอวางไว้เสร็จแล้วก็ เราก็จะเริ่มไขไปข้างหน้าใครถึงก่อนคนนั้นชนะใครถึงทีหลังคนนั้นแพ้ แล้วอันนี้พี่จะเก็บไว้ก่อน รถ รถรถอะไรหลายแรงเนี่ยพี่จะ อันไม่เกี่ยว เดี๋ยวพี่จะ พี่จะเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้นะเพราะว่า ไว้ตรงนี้โอเค จะใครจะไปถึงก่อนเอาสองคันนี้ก่อน คันนี้ถึงก่อน คันนี้ถึงก่อนนะ
อืม
คันนี้ก็ต้องอยู่รอคันนี้ก็ต้องไปแข่งใหม่ คันนี้ถึงก่อน นี่นะคันนี้ถึงก่อนเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์มันวิ่งไม่ได้มันจะเป็นล้ออย่างนี้ อ๋อรู้แล้วพี่รู้แล้ว ต้องไถ อ๋อนี่ไงได้แล้ว นี่ไงอ้าวมีมันวนแถวๆเนี้ย สมมติว่าอันนี้ถึงก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเล่นไม่ได้เท่าไหร่ เฮลิคอปเตอร์กับเอ้ยไม่ใช่เครื่องบินกับ airplane กับ รถบัส ใครถึงก่อน โอ้ย หนูว่าเสมอกัน เสมอกันนะจ๊ะ
อืมขั้นสุดท้าย
ถ้าสุดท้ายมีรถบัสสองคันทำไงดีแข่งกันไม่ได้ แล้วก็จะเอาคันนี้ สมมติว่าแข่งแล้วนะแล้วก็เอาคันนี้กับคันนี้มาแข่งกัน ดูซิว่าใครจะถึงก่อน ว้าว ว้าว วิว คันนี้แน่นอนเพราะว่ามันไปก่อน
ตกลงใครเป็นผู้ชนะคะ
มันน่าจะเป็น น้องๆคิดว่าคันไหนล่ะ พี่ว่าคิดคันชมพูนะ
คันไหนคะชี้ดูสิ
ชมพู
โอเค
คันมีหลายคันแหละที่ชนะ
อืมงั้นวันนี้จบแค่นี้ก่อนไหมคะ
มีคันนี้ด้วย หนูคิดว่าชนะหมดเลยแหละ วันนี้แค่นี้ก่อนเพราะว่าพี่จะพี่จะมีกอขอคอให้เด็กๆเลือก กอขอกอไก่ แรง แรง แรงอะไรอะ
<laughs>
แรงอะไรอย่าบอกน้องๆ
แรงอะไรล่ะคะไม่รู้เหมือนกัน หนูจะสอนอะไรน้องๆล่ะ
แรงมาค่ะ
ฮะ อ่าก็บอกสิคะ
ไม่บอกเดี๋ยวน้อง
ก็กอไก่ไงกอไก่แรงอะไร
กอไก่
บอกช้อยน้องอืม
แรง ดึงขอไข่แรงผลัก
อืม
มาสนุกผ่านได้ที่ ที่ไหนเนี่ย
ให้เวลาคิดหนึ่งถึงห้านับหนึ่งถึงห้าก่อน
ให้เวลาคิดน้ำหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เฉลยค่ะ
แรงผลัก เพราะว่า
ใครตอบถูกบ้างคะ
ใครตอบถูก
ตบมือให้ด้วยค่ะ งั้นวันนี้พี่แกนต้องไปนอนก่อนนะคะ แกนขา
ฮะ
บอกน้องก่อนวันนี้พี่แกนไปนอนก่อนนะคะ
วันนี้พี่แกนไปนอนก่อนนะคะอย่าลืม subscribe ด้วยอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์
โอเคไงล่ะ
บ๊ายบาย Good night.
Good night ยัง